โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ myboy sonic ของผมวันนี้ ก็อยู่กับเซิร์ฟ test อีกแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาพรีวิวปืน ของเกาหลีนะครับเป็นปืนของเกาหลีจะเข้าในเซิร์ฟหลักนะครับตอนนี้ยังอยู่ผมอยู่เซิร์ฟ test นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวทั้ง3กระบอกมาพรีวิว3กระบอกกันแต่ผมจะพรีวิวไป3คลิปนะก็คือจะมี K2 นะครับ K7 แล้วก็เป็น k1a ครับซึ่งผมขอเรียงตามลำดับความ ผมวันนี้ซึ่งวันนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับจะเป็นรีวิวปืน K1 k1a แล้วกันนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าไอ้2ปืนเนี่ยผมคิดว่าเก็บเอาไว้ตอนคลิปต่อๆไปดีกว่านะครับวันนี้เรามารีวิวปืน k1a นะวันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นคือใครอยากดูคลิป K2 หรือ K7 นะครับติดตามดูคลิปต่อๆไปนะครับผมลงแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าผมทำนี่เสร็จปุ๊บมันจะมีปืนอีกปืนหนึ่งก็คือปืน GB422 นะครับก็ ความจริง2มี GB42 ก็จะมี HK417 นะครับผมแต่วันนี้ผมขอเอาเป็นทีละอย่างแล้วกันวันนี้ผมเลยเอาเป็นปืนคาร์บายอย่าง k1a เนาะวันนี้ก็จะมาไม่ใช่รีวิวหรือต้องเรียกพรีวิวนะครับเพราะว่า ผมไม่มีของแต่งนะครับเพราะนั้นคือผมมันรีวิวไม่ได้เต็มปากอะเพราะว่าถ้าผมรีวิวปุ๊บเนี่ยคือด้วยความที่ว่าปืนเนี่ยด้วยความที่มันอยู่เซิร์ฟ test เพราะฉะนั้นคือเซิร์ฟ test เนี่ยมันมีการปรับเสมอนะครับมันมีการปรับอะไรพวกนี้เสมอเพราะฉะนั้นคือข้อมูลที่ผมเอามาพูดเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนนะครับ patch เผื่อแบบก่อนเข้าเซิร์ฟอาจจะมีการปรับอะไรนี้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับแต่นี่คืออันนี้คือ patch อัปเดตอันนี้คือเซิร์ฟอัปเดตเมื่อวันที่7ธันวาคมนะครับผมวันนี้ก็จะมาลอง มาแบบเล่าความรู้สึกแหละของปืน k1a แล้วก็แบบลองแบบว่าดูแบบว่าปืนเนี่ยมันยังคงสามารถที่จะ ดีไหมลองดูซิว่าเอ๊ะปืนเนี่ยความรู้สึกผมคิดว่าปืนนี้มันน่าจะโหดหรือว่ามันจะดีหรือว่ายังไงนะครับผมวันนี้ก็ ผมเลยวันนี้มาลองกับปืน k1a กันเลยเนาะนะครับก็ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมแล้วส่วนเรื่องข้อดีข้อเสียต่างๆที่ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกหลังจากเล่นเสร็จนะผมวันนี้ก็ลุยกันเลยนะ let's go นะครับก็รูปร่างก็วันนี้นะสำหรับปืน k1a นะที่จะเข้ามาในเซิร์ฟ test นะครับ T1 ตัว น่าใช่แหละ K1 k1a นะครับก็อันนี้คือปืนนะครับเป็นปืน ใครที่เล่น K ใครที่เล่น PB จะรู้จักปืนนี้ดีนะครับ Point Blank นะครับรู้จักปืนนี้ดีนะครับเพราะมันเป็นปืนเริ่มต้นที่ให้มันเลยนะสำหรับใครที่สมัครดีมาแรกๆนะ ถ้าไม่เติมก่อนนะครับนะ ก็ นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน gameplay นะครับไปลุยเลย let's go โอเคไป เหรียญ โอ้โหทำไมใส่กล้องกระจายอยู่ ปึ๊บปึ๊บมาต่อ ให้ฟันรับโชค โอ้โหเรียบร้อย ได้อยู่ เรียบร้อย โอ้โห KMG 42ได้อยู่ ปืนแม่งโคตรดี เรียบร้อย มา ขวามี อุ้ยหลังกู โอ้โหเรียบร้อย วก ลง ต้องลงน้ำมันต้องลงน้ำต้องลงโอ้โหหลังกูก็มี เอาให้ก่อนไหม ต้องพลิกอะมันต้องพลิกออกมา ต้องพลิกออกมา เฮ้ย ไม่ใช่ก็ ให้เตะ ให้ไรเตะ แล้วก็เตะไป โอ้ย11 นาทีเหรอคลิปยาวเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย มุม เรียบร้อย โอเคนะครับก็จบคลิปไปเที่ยวร้อยนะสำหรับปืน k1a นะผมก็ เดี๋ยวผมจะมาสรุปความรู้สึกที่ผมเล่นแล้วก็เรื่องของ ข้อดีข้อเสียที่ผมเดาได้จากตอนนี้นะครับแล้วก็ความเป็นไปได้ของปืนนี้ใน meta นะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับปืนนี้ผมลองเล่นดูละนะครับก็คือผมลองเล่นดูปรากฏว่า ปืนนี้คือผมเห็นสังเกตชัดมากนะครับปืนนี้นะก็คือเรื่องของแรงถีบครับปืนนี้แรงถีบสูงมากนะครับที่ผมเล่นมาเป็นปืนที่ แรงถีบสูงค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับคือถ้าของเราไปเทียบกับ K7 อะไรพวกเนี้ยมันจะ K7 K2 พวกเนี้ยมันจะนิ่งกว่านะครับแต่นี่คือ K1A เนี่ยผมคิดว่าข้อเสียแรกเลยคือมันเป็นปืนที่ค่อนข้างแรงถีบสูงมากนะครับ และด้วยความที่ว่าปืนเนี่ยแรง fire rate อ่ะมันสูงอยู่ที่ประมาณ900ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ900นี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับเยอะมากนะ แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างเลยนะข้อที่ผมดูมาคือเรื่องของ damage นะครับที่ไม่สุดเท่าไหร่นะครับคือคุณสังเกตไหม damage เนี่ยคุณสังเกตไหม damage คือทั้งสองอย่างทั้ง damage max แล้วก็ damage min เนี่ยคืออีกหน่วยเดียวอ่ะก็คือจะโกงเลยนะครับคือคุณสังเกตก็คุณเทียบกับ ASVAL นะครับ ASVAL ไปแล้วแต่จริงมันก็เทียบแหละเพราะปืนมันพอๆกันนะฮะ ถ้าคุณเทียบกับASVAL เนี่ย ASVAL มันจะแรงกว่า k1a 1 หน่วยนะครับ แรงกว่า1หน่วยไม่พอนะครับ นิ่งกว่า k1a ผมเลยคิดว่าถ้าสมมติปืนเนี่ย ได้ทำการ buff เรื่องของ damage เพิ่มอีกหน่อยเพิ่มไม่ต้องเพิ่มเยอะครับเพิ่มแค่หน่วยเดียวพอผมคิดว่าปืนเนี่ยโกงแน่นอนนะครับผมว่าโกงเลยแหละนะครับคือปืนมันเกือบโกงแต่ก็ไม่ได้โกงเพราะว่าปืนมันผมว่ายิงมันนี่นะ fire rate มันเยอะดีนะครับ900ถือว่ารัวระยะใกล้นี่คือ ประมาณ4 นัดตายนะอันคือไม่สามารถตายนะปืนนี้ต้องยิง4 นัดตายนะมันเป็นปืนที่ ผมว่า ถ้าผมนะผมคิดว่าถ้า meta ในเกมเนี่ยผมคิดว่าปืนเนี่ย มัน คือ fire rate รัวแหละแต่คือผมคิดว่า เล่นปืนอื่นดีกว่านะครับถ้าสมมติมันยังปรับถ้าเข้าสมมตินะครับถ้ามันเข้าในเกมแล้วมันยังปรับอย่างนี้นะผมคิดว่า มันยังมี choice อื่นที่ยังดีกว่านะครับผมนะแต่ถามว่าปืนนี้ยิงดีไหมก็ดีครับปืนมันก็ไม่ได้แย่อะไรแต่ผมคิดว่าปืนเนี่ยมันยังถ้าผมใน rank tier นะผมให้ประมาณสัก A ไม่ก็ A บวกนะครับผมคิดว่าประมาณนั้นนะ คือไม่ขึ้น S แต่ผมคิดว่าประมาณนั้นแหละนะครับเพราะว่า คือ ปืนมันเป็นปืนที่แบบมัน ไม่ fire rate มันคือข้อดีของมันตอนที่ผมเห็นคือเรื่องของ นะฮะคือเรื่องของ fire rate ปืนที่ค่อนข้างหน่วงนะครับ แต่นอกนั้นก็ถือว่าค่อนข้างสอบตกนะครับ เรื่องของ damage ที่ไม่สุด แล้วก็เรื่องของ damage ทั้งใกล้และไกลแล้วก็เรื่องของแรงขี่ที่สูงเกินไปนะ ก็ แต่ข้อมูลนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนข้อมูลนี้ยังไม่การันตีนะครับว่า ปืนนี้จะเข้ามายังไงนะครับ ผมขออยากให้ทุกคนดู อยากให้ทุกคนลองเล่นปืนนี้ในเซิร์ฟหลักดูนะครับตอนมาเข้าเซิร์ฟหลักนะดูซิว่าปืนนี้มันดียังไงนะครับผมนะซึ่ง นั่นคือพูดง่ายๆคือว่าอย่าเชื่อข้อมูลผมมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟ test เนาะมันเป็นเซิร์ฟที่แบบว่าทดลองอะ่ะคือแบบว่า คือถ้าปืนจะ stack ตายตัวคือต้องเข้าเซิร์ฟหลักอย่างเดียวนะฮะก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรละนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยววันพรุ่งเดี๋ยวสักคลิปหน้าหรือไม่ก็คลิปต่อไปอาจจะรีวิว K7 แล้วก็ K2 ครับเดี๋ยวดูอีกทีเนาะ ก็ในวันนี้ก็ขอจบคลิปกับเท่านี้ละกันนะครับผมนะ ใครชอบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง myboy sonic เนาะส่วนใครอยากโดเนทนะครับผม ผมจะทิ้งโดเนทไว้ด้านล่างนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม เจอคลิปหน้าครับผม